สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง บริหารงานโดย นางสาวณัฐธิดา ล่าอามาตย์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง เข้าร่วมประชุมการเตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุข ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีพันตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างองค์ความรู้เรื่องโครงการวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมทับทิมกาญจน์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี เข้าร่วมติดตามการปฏิบัติงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมีนาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประสงค์เพื่อประสานการดำเนินงานและขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทย ขององค์การบริหารส่วนตำบลองค์พระ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอด่านช้าง เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้เรื่อง การแสดงทางวิทยาศาสตร์ สายโชว์ โครงการสร้างระบบคิดปลูกจิตสำนึกวิทยาศาสตร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี เข้าร่วมการประชุมโครงการประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีชุมชน หนองกระโดนมน และสกร.ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด พฤษภาคม ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมรับการนิเทศจากนางสาวจันทิพย์ สินธุวงศานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ในการติดตามผลการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง เข้าร่วมประชุมติดตามการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง โดยมีนายแผน สุขแสวง นายอำเภอด่านช้าง เป็นประธาน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ประชุมติดตามขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด โดยดำเนินการปลูกต้นไม้ ณ ป่าชุมชนเขาผู้ชี ตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรด้านการศึกษา ด้านกฎระเบียบ วินัย จรรยาบรรณวิชาชีพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมการต้านทุจริตในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมสองพันบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี